สวัสดีครับ วันนี้พามาดูผักชีนะครับ ผักชีที่เราปลูกไว้ทานเองนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นสวยแล้วนี่โอ้โหไอใบมันใหญ่เพราะว่าตอนนี้มันตอนเช้านะครับ มันก็จะ กางใบเพื่อรับแสงนะครับผม นี่ลมพัด ชิวๆเลย ทดลองปลูกเป็นครั้งแรกนะครับ เพราะว่า ไม่เคยทำมาก่อนเลยนี่ ดินก็ผสม มูลวัวนะครับ มูลวัว แล้วก็ใบหญ้าใบไผ่ พวกถ่านพวกนี้ครับ พวกนี้มันจะเก็บความชื้นได้ดีนะครับ ผมพวกไอ้ถ่านนะครับ เศษถ่านเล็กๆที่ เขาไอ้เตาถ่านไม่เอาแล้วนะครับ ก็ นำมาผสมดินได้นะครับ พวกนี้มันจะเก็บความชื้นแล้วก็พวกจุลินทรีย์จะอยู่ในในถ่านนะครับ พวกนี้เนี่ยเป็นผักทานใบกินใบก็ สามารถดึงจุลินทรีย์มาใช้ได้นะครับ มันก็จะงามแบบนี้นะครับผม นี่คือแปลงทดลองครับ ต่อไปก็จะทำให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ ผมก็จะปลูกไอ้ปริมาณที่มากขึ้นนะครับ นี่ก็ทดลองปลูกเพราะว่า ยังไม่เคยทำมาก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ได้ผลนะครับ นี่ขึ้นสวยเลย มันจะมีทดลองในเข่งด้วยนะครับ แต่ว่าในเข่งเรา ถอนขายไปแล้วนะครับ มีลูกค้าซื้อแล้วก็ พอได้ค่าต้นพันธุ์อยู่ครับผม นี่ครับ ใบสวยๆเลยนี่ครับ นี่แดดเช้าก็ รับแสงหลังจากที่ รดน้ำไปแล้วนะครับ มันชุ่มฉ่ำ แปลงนี้ก็ใกล้จะถอนได้แล้วครับ ถอนเก็บไว้ทานเองได้นะครับผม ผักชีปลอดสารนะครับผม ได้ผลแน่นอนเลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ